สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ Channel นะคะ อันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่จะมาแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้ผ่านเกณฑ์ของ YouTube แล้วนะคะ ก็คือ มีคนที่ผ่านเกณฑ์ก็คือมี 1,000 sub 1,000 sub คือ 1,000 ผู้ติดตามนะคะ ตั้งแต่ 1,000 เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็มี ตั้งแต่ 4,000 ชั่วโมงเป็นต้นไป รวม 2 อย่างนี้ถ้าครบแล้วก็จะเข้าเกณฑ์ของ YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าไปสมัครเป็น partner ของ YouTube ได้ ก็จะมี ข้อความแจ้งมาที่อีเมลของเราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปกรอกนะคะ ก็เดี๋ยวนะต้องมีโพยมาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องมีโพยด้วยนะคะ เดี๋ยวพูดผิดนะคะ เขียนโพยมาด้วยนะคะ ก็ตอนแรกได้รับเมลนะคะ วันที่ 8 นะคะว่า ยินดีด้วยคุณสามารถที่จะไป เข้าสมัครเข้าร่วมกับ เป็น partner กับ YouTube ได้แล้วนะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แต่อาจจะไม่ถูกทั้งทุกข้อความนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในรอบวันที่ 8 นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเป็น โปรแกรม partner ของ YouTube แล้วนะคะ แล้วเราก็เข้าไปทำทั้งหมด 3 ข้อของเขาที่เขากำหนดไว้นะคะ เราก็ไปทำทั้ง 3 ข้อ ข้อ 1 ก็ได้รับอนุมัติแล้ว ข้อ 2 ก็ให้รอก่อนใช่ไหมคะ ส่วนข้อ 3 ก็ให้รออยู่ดี เพราะมันเกี่ยวกับเป็นการตรวจสอบช่องนะคะ พอข้อ 1 ผ่านไปแล้วทำปุ๊บมันอนุมัติเลยนะคะ ข้อ 1 ส่วนข้อ 2 เนี่ย ก็รอก่อนนะคะ พอวันที่ 9 นะคะ ก็จะมีเมลมาใหม่บอกว่าคุณได้รับเลือก ให้เข้าร่วมกับโปรแกรม partner ของ YouTube แล้วนะ อย่างนี้ใช่ไหมคะ พอหลังจากได้รับเมลอันนี้แล้วเราก็เข้าไปเปิดสร้างรายได้เลยนะคะ เปิดสร้างรายได้โดยการเปิดโฆษณานะคะ ให้โฆษณาเข้ามาได้นะคะ ก็ไปเปิดโฆษณาทั้งโฆษณา ของ วิดีโอนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดสด แล้วก็คลิป short นะคะ ก็ไปเปิดหมดเลยนะคะ รวมถึงเปิด เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์อื่น ก็จะเป็นเกี่ยวกับซูเปอร์นะคะซูเปอร์อย่างนี้ใช่ไหมคะซูเปอร์ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะเป็นสติ๊กเป็นการเปิดเกี่ยวกับ Super Thanks ใช่ไหมคะ แล้วก็ Super Chat แล้วก็ Super Sticker ใช่ มี3ซูเปอร์นะคะ เปิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันที่ลืมไม่ได้เลยนะคะ คือเปิด ข้อมูลภาษีนะคะ ซึ่ง ทุกท่านต้องไม่พลาดอันนี้นะคะ เพราะว่าหากตัวเรามีนะคะ หากมีนะคะ วงเล็บถ้ามีนะ ไม่ใช่หากมี หากมีถ้ามีเหมือนกันแหละ ถ้ามีรายได้นะคะ ก็สามารถ เขาอาจจะหักภาษีหน้าที่จ่ายเราไว้ใช่ไหมคะ ดังนั้น ภาษีหน้าที่จ่ายที่เราจะโดนเนี่ยมันต้อง 30% เชียวนะคะดังนั้นถ้าเราไม่ทำตรงนี้เนี่ยไม่ได้นะคะเราจะโดนหักเยอะมาก เราก็ควรจะทำตรงนี้นะคะแล้วเราก็พอดีเข้าไปทำเสร็จแล้วก็ได้เห็นข้อมูลว่ามันจะมี3ข้อใช่ไหมคะข้อแรกมันจะเป็นลดให้เหลือ 0% ใช่ไหมคะ ข้อที่2ก็เหลือ 5% ที่3ก็เหลือ 5% นะคะ ก็จาก30เหลือ5มันก็ถือว่าน้อยอยู่นะคะนั่นแหละเราก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอวันที่10วันต่อมาใช่ไหมคะ ก็เปิดเข้าไปหลังบ้านนะคะก็คือวันนี้ใช่ไหมคะ เปิดเข้าไปหลังบ้านอุ้ยมันมีข้อความมานะคะ มันมีข้อความที่เหมือนในหน้าปกเลยนะบอกว่ายินดีด้วย คุณเป็น partner ของ YouTube แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะก็เลยรีบมา ทำวิดีโอ แจ้งนะคะ มาแจ้งว่า ผ่านกฎแล้วนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอขอบคุณผู้มีอุปการะคุณทุกๆท่านผู้ที่ ปั้นช่องมานะคะด้วยนะคะ ขั้นแรกคนที่ปั้นช่องก่อนนะคะ ก็จะมี ไม่ใช่เสกสรรปั้น YouTube นะคะเป็นท่านประกรณ์นะคะท่านประกรณ์ปั้น YouTube นะคนแรกเลยนะคะเป็นท่านประกรณ์ก็มา ดันมาอะไรเดียเขาเรียกอะไรดันซับให้นะคะตอนแรกไม่มีช่องมีอะไรนะคะก็ดันให้จนครบ จนเกือบครบแหละเกือบครบแหละนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปที่ช่องคุณนิรนามก็เป็นป่าดันอีกคนหนึ่งนะคะที่มาดันให้ได้ก็ดันคู่กันนี่แหละก็คู่กันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะก็ <laughs> ได้ครบแล้วก็ทำช่องต่อมาเลยนะคะก็หลังจากนั้นก็จะมาดันชั่วโมงให้อีกทีนึงนะคะก็ขอขอบคุณป่าดันนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณ FC พอตอนะคะทั่วโลกเลยนะคะทั่วโลกเพราะว่าระบุไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สนับสนุนช่องมาซึ่งตอนแรกก็ไม่คิดนะคะว่าจะผ่านตรงนี้มาได้นะคะเพราะว่า เราเป็นช่องที่ เล็กๆนะคะเล็กๆแล้วก็ เล็กๆไม่เป็นที่รู้จักนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่สายฟาดนะคะซึ่งมันยากมากที่จะทำให้คนแบบมาติดตามเยอะๆแล้วก็ยากมากที่จะ อะไรสะสมชั่วโมงได้แบบไวขนาดนั้นนะคะ แต่มัน ก็เป็นไปแล้วนะคือ ทุกคนมาช่วยเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะเต็มใจที่จะช่วย ขนาดแล้วไม่ขึ้นไลฟ์2วันก็ถามนะอุ้ยเอ้าทำไมไม่ขึ้นทำไมไม่ขึ้นอย่างนี้เราก็อุ้ยเอาตายแล้วเราต้องทำคลิปแล้วล่ะก็เลยทำคลิปขึ้นนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาแจ้งให้ทราบว่าเนี่ยเราพักไป2วันเพราะว่าหลังจากตอน ที่รอผลนี้นะคะก็พักไปก่อนนะคะก็ลงคลิปลงช็อตอะไรนี่เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็คงขึ้นไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะคะซึ่งผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเนี่ย 99% ก็ว่าได้นะคะเป็น FC พตทั้งหมดนะคะส่วนที่เหลือก็จะเป็น FC สายเขียวนะคะสายกินสายเที่ยวเนี่ยอะไรประมาณพวกนี้สายปลูกนะคะก็จะมีในนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ ถ้าไม่มีท่านทั้งหลายก็ไม่มีช่องนี้นะคะ ก็สุดท้าย ลืมไม่ได้เลยก็ขอให้กำลังใจนะคะช่องที่ กำลังจะ ครบชั่วโมงคล้ายๆกันนี้นะคะกำลังจะตามกันมาติดๆเลยนะคะก็ขอให้กำลังใจนะคะว่า อีกอึดใจเดียวนะคะทนนิดนึงนะคะทนนิดนึงอีกนิดเดียวขนาดช่องนี้เองนะก็ไม่คิดว่าจะไวอย่างนี้นะคะก็ใช้เวลาเดือนกว่าๆนะคะ ก็ยังได้เลยนะคะก็ คนที่ตามมาก็จะตามกันมาติดๆเนี่ยแหละไม่ต้องท้อนะคะไม่ต้องท้อนะคะต้องทำ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้นนะคะให้มันเป็นกิจวัตรจะได้ไวๆนะคะก็สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะทุกท่านนะสู้ๆก็ ช่วยๆกันค่ะช่องเล็กช่องน้อยก็ช่วยกันนะคะช่องใหญ่เขาก็มาช่วยเราก็มีนะคะ เป็น FC พอตอเหมือนกันและทุกคนเลยนะคะพื้นฐานของทุกคนคือเป็น FC พอตอมาก่อนนะถึงก่อนจะมีช่องนะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกท่านขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะอย่าลืม ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าตอนนี้เปิดสร้างรายได้แล้วนะเข้าไปก็จะเจอมีตัว S ที่เป็นสีเขียวแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ